มึงกูมีอะไรจะบอก ขับรถมาเป็น10 ปีกูก็เพิ่งรู้ว่าจะต้องล้างแอร์เหมือนกัน ที่นี่ร้าน Air Fresh One อยู่หลังแมคโครพระราม 5 นครอินทร์ วันนี้มาไม่รู้โชคดีหรือโชคร้าย รถแม่งเต็มร้านเลย ไม่รู้จะมาอะไรกันนักหนา นี่ ห้องรับรองลูกค้า สะอาด แอร์เย็น เพลงเพราะ น้ำดื่มก็ฟรีอีก เมื่อไหร่จะถึงคิวกูสักที อ้าว พูดแล้วก็มาเลย นี่ตู้แอร์ของกู ดำไหม ช่างบอกเหมือนไม่ได้ล้างมาเป็น10 ปี ฝุ่นเต็มตู้เลย อ่ะ มา เดี๋ยวช่างจะโชว์ฝีมือการล้างให้ดู นี่ ฉีดน้ำหาอะไรก็ไม่รู้ เข้าไป ฉีดขึ้น ฉีดลง ฉีดขึ้น ฉีดลง กลัวจะไม่ทั่วตู้หรือไงก็ไม่รู้ เป็นไง สะอาดไม่สะอาด เดี๋ยวรู้กันเลย แล้วนี่ มาดูผลงาน ขาวไหม ขาวจั๊วะ ขาวกว่านี้ก็สำลีแล้ว ไม่รู้ทำได้ยังไง ไม่ต้องถอดอะไรเลย ยังไม่ทันไรมาฉีดล้างแผงหน้ากูซะแล้ว ฉีดอยู่นานพอสมควร อ้าว ย้ายมาฉีดพัดลมกูอีก จะสะอาดไปไหน นี่มันราคา 399 บาทจริงเหรอเนี่ย แนะนำเลย Air Fresh One สาขานนทบุรี